มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่สิบห้า ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม และข้อที่สิบเอ็ด ถึงข้อที่สามสิบสองความว่า เวลานั้นบรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปเข้ามาใกล้ เพื่อฟังพระเยซูเจ้า ชาวฟาริสีและธรรมาจารย์บางคน ต่างบ่นว่า คนนี้ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขา พระองค์จึงตรัสเรื่องอุปมานี้ให้เขาฟัง ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน บุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่า พ่อครับ โปรดให้ทรัพย์สมบัติส่วนที่เป็นมรดกแก่ลูกเถิด บิดาก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกทั้งสองคน ต่อมาไม่นาน บุตรคนเล็ก รวบรวมทุกสิ่งที่มีแล้วเดินทางไปยังประเทศห่างไกล ที่นั่น เขาประพฤติเสเพล ผลาญเงินทองจนหมดสิ้น เมื่อเขาหมดตัว ก็เกิดกันดารอาหารอย่างหนักทั่วแถบนั้น เขาเริ่มขัดสน จึงไปรับจ้างอยู่กับชาวเมืองคนหนึ่ง คนนั้นใช้เขาไปเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาอยากกินฝักถั่วที่หมูกินเพื่อระงับความหิว แต่ไม่มีใครให้ เขาจึงรู้สำนึกและคิดว่า คนรับใช้ของพ่อฉัน มีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ ส่วนฉันอยู่ที่นี่ หิวจะตายอยู่แล้ว ฉันจะกลับไปหาพ่อ พูดกับพ่อว่า พ่อครับ ลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก โปรดนับว่าลูกเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของพ่อเถิด เขาก็กลับไปหาบิดา ขณะที่เขายังอยู่ไกล บิดามองเห็นเขารู้สึกสงสาร จึงวิ่งไปสวมกอดและจูบเขา บุตรจึงพูดกับบิดาว่า พ่อครับ ลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก แต่บิดาพูดกับผู้รับใช้ว่า เร็วเข้า จงไปนำเสื้อสวยที่สุดมาสวมให้ลูกเรา นำแหวนมาสวมนิ้ว นำรองเท้ามาใส่ให้ จงนำลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วไปฆ่า แล้วกินเลี้ยงฉลองกันเถิด เพราะ ลูกของเราผู้นี้ตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีก หายไปแล้วได้พบกันอีก แล้วการฉลองก็เริ่มขึ้น ส่วนบุตรคนโตอยู่ในทุ่งนา เมื่อกลับมาใกล้บ้าน ได้ยินเสียงดนตรีและการร้องรำ จึงเรียกผู้รับใช้คนหนึ่งมาถามว่า เกิดอะไรขึ้น ผู้รับใช้บอกเขาว่า น้องชายของท่านกลับมาแล้ว บิดาสั่งให้ฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วน เพราะเขาได้ลูกกลับคืนมาอย่างปลอดภัย บุตรคนโตรู้สึกโกรธ ไม่ยอมเข้าไปในบ้าน บิดา จึงออกมาขอร้องให้เข้าไป แต่เขาตอบบิดาว่า ลูกรับใช้พ่อมานานหลายปี ไม่เคยฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อเลย พ่อก็ไม่เคยให้ลูกแพะ แม้แต่ตัวเดียวแก่ลูกเพื่อเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆแต่พอลูกคนนี้ ของพ่อกลับมา เขาคบหญิงเสเพล ผลาญทรัพย์สมบัติของพ่อจนหมด พ่อยังฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วให้เขาด้วย บิดาพูดว่า ลูกเอ๋ย ลูกอยู่กับพ่อเสมอมา ทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของลูก แต่จำเป็นต้องเลี้ยงฉลองและชื่นชมยินดี เพราะน้องชายคนนี้ของลูกตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีก หายไปแล้วได้พบกันอีก คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารวันนี้ บทพระวรสารวันนี้ นำเรื่องใกล้ตัว มาเป็นข้อคิด มาเป็น บทสอน ชีวิตกับเรา วันนี้บรรดาคนเก็บภาษีและคนบาป เข้ามาใกล้เพื่อฟังพระเยซูเจ้า ชาวฟาริสีและธรรมจารย์ก็บ่นนะครับว่าคนนี้ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับพวกเขา วันนี้พระเยซูเจ้าก็ตรัสอุปมา เรื่อง จะบอกว่าพ่อผู้ใจดีก็คงไม่ผิด หรือ ลูก อกตัญญูก็ไม่ผิด ทำไมพระเยซูเจ้า ตรัสอุปมาเหล่านี้ ให้คนบาป และคนเก็บภาษีฟัง ทำไมชาวฟาริสีและธรรมจารย์ จึงรำคาญใจเหลือเกินที่พระเยซูเจ้าเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ คนเหล่านี้ซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นคนบาป ชาวฟาริสีและธรรมจารย์ ระวังที่จะรักษาตนให้สะอาดตามบทบัญญัติในพระคัมภีร์เดิมอยู่แล้ว อันที่จริงพวกเขาปฏิบัติเกินกว่ากฎเกณฑ์เหล่านั้นเสียด้วยซ้ำ โดยการที่เขาหลีกเลี่ยงคนบางคนและสถานการณ์บางอย่าง ตลอดจนพวกเขาชำระตามพิธีกรรมของพวกเขาเองตามประเพณีของพวกเขาเอง ตรงกันข้าม พระเยซูเจ้าพระองค์ไม่ได้ถือเรื่องความสะอาดตามที่พวกเขาเข้าใจ พระองค์ ทรงเสี่ยงกับการมีมลทินโดยแตะต้องและสัมผัสคนโรคเรื้อน ละเลยที่จะชำระตน ตามพิธีที่พวกเขากำหนด อีกทั้งพระองค์ยังไม่สนพระทัยว่า พวกเขาเห็นชอบหรือไม่ ที่พระองค์จะเข้าไป ใกล้ชิดมีส่วนเกี่ยวข้อง กับคนบางพวกที่พวกเขาไม่เห็นชอบ นั่นเป็นเพราะว่าพระองค์เสด็จมา เพื่อ ความรอด เพื่อเสนอความรอดแก่คนบาป และเพื่อแสดงว่าพระเจ้า ทรงรักคนบาป วันนี้พระเยซูเจ้า ไม่ได้กังวลพระทัย กับคำติเตียนเหล่านี้ หรือข้อรำคาญใจของชาวฟาริสีและธรรมจารย์เลย พระองค์ยังคงไปคบหา คนบาปเหล่านี้ เพราะคนเหล่านี้ ต้องการพระองค์ ไม่ว่าคนที่สังคมไม่ยอมรับเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของพระองค์อย่างไรก็ตาม ย้อนมองนึกถึงชีวิตของเรา อะไรที่ทำให้เรา อยู่ห่างไกล จากคนที่ ต้องการความรัก จากคนที่ต้องการ พระคริสต์เจ้า พ่อครับโปรดให้ทรัพย์สมบัติส่วนที่เป็นมรดกแก่ลูกเถิด นี่คือ คำขอ ของลูกคนเล็ก จากพ่อในวันนี้ นี่คือคำอุปมา คำขอของลูกคนเล็ก ต่อพ่อในวันนี้ ลูกคนเล็ก ในยุคนั้นคุณผู้ฟังครับ ลูกคนเล็กจะได้ส่วนแบ่งมรดกหนึ่งในสาม โดยลูกคนโต ได้รับสองในสาม ส่วนใหญ่เขาก็จะได้รับมรดกเมื่อ พ่อเสียชีวิตแล้ว แม้บางครั้งพ่ออาจจะเลือกที่จะแบ่งสรรปันส่วนทรัพย์สมบัติให้ลูกๆและก็วางมือจากการจัดการทรัพย์สิน แต่สิ่งที่แปลกไปกว่าปกติในวันนี้ก็คือ ลูกคนเล็กเป็นคนริเริ่มที่จะให้พ่อแบ่งทรัพย์สินแบ่งทรัพย์สมบัติขึ้นมาเอง นั่นก็หมายความว่าลูกคนเล็กไม่นับถือ การตัดสินใจของพ่อในฐานะหัวหน้าครอบครัว ไม่ได้นับถือพ่อ ตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาวยิวในยุคนั้น พ่อก็ใจดี ยอมที่จะแบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกทั้งสองคน ลูกคนเล็กรวบรวม ทรัพย์สมบัติที่มี ทุกสิ่งที่มีแล้วเดินทางไปยังประเทศห่างไกล ที่นั่น เขาใช้เงินอย่างสนุกสนาน กินดื่มเที่ยว ผลาญเงินไปจนหมดสิ้น เมื่อเขาหมดตัว ประเทศห่างไกลที่นั่นเกิดกันดารอาหารอย่างหนัก ในที่สุด เมื่อเงินหมดทรัพย์สินหมดเขาก็เริ่มขัดสน ต้องไปรับจ้างอยู่กับชาวเมืองคนหนึ่ง คนนั้นใช้เขาไปเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาอยากจะกินฝักถั่วที่หมูกินเหลือเกิน เพราะ หิวยิ่งหนัก แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครที่จะให้เขา คุณผู้ฟังครับ ตามบทบัญญัติของโมเสสในยุคนั้นในสมัยนั้น หมูถือว่าเป็นสัตว์ที่มีมลทิน เป็นสัตว์ที่ ทุกคนไม่อยากเข้าใกล้ นั่นก็หมายความว่า กินไม่ได้ และนำมาเผาถวายบูชาต่อพระเจ้าก็ไม่ได้ และเพื่อไม่ให้ตนเองเป็นมลทินด้วย คนในยุคนั้นก็จะไม่แตะต้องหมูเลย หากแต่สำหรับชาวยิวแล้ว การที่ลดตนลงไปเลี้ยงหมู เป็นเรื่องเสื่อมเสียอย่างยิ่ง และสำหรับชายหนุ่มผู้นี้ เขาต้องกินอาหารหมู ซึ่งเป็นเรื่องที่ตกต่ำอย่างเหลือเชื่อ ลูกคนเล็กตกต่ำจนถึงที่สุดแล้ว วันนี้เขารู้สำนึกครับ รู้สำนึกและคิดว่าโอ้โหคนใช้ของพ่อ มีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ส่วนฉันอยู่ที่นี่ หิวจะตายอยู่แล้ว ฉันจะกลับไปหาพ่อ ขอโทษต่อพ่อ ลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก เขาก็กลับไปหาพ่อ ลูกคนเล็ก ก็เหมือนหลายๆคนครับ หลายๆคนที่ไม่ยอมเชื่อฟังใครและไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ไม่เป็นผู้ใหญ่ ต้องการจะเป็นอิสระ คุณผู้ฟังครับการใช้ชีวิตตามความพอใจ และต้องตกต่ำจนถึงที่สุดเสียก่อนจึงจะได้คิด มักจะต้องเสียใจอย่างใหญ่หลวง หรือมักจะต้องเผชิญกับสิ่งเลวร้าย ความลำบาก โศกนาฏกรรมจึงจะทำให้เขา หาพระเจ้า ผู้เดียวที่สามารถช่วยเขาได้ จึงจะทำให้เขาสำนึกผิด และทำให้เขาหาพระเจ้าผู้เดียวที่สามารถช่วยเขาได้ ชีวิตของเรา เรากำลังพยายามดำเนินชีวิตตามทางตัวของเราเอง ผลักสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นออก ออกไป อย่างเห็นแก่ตัวหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราหยุด หยุดและมองก่อน ก่อนที่เราจะตกต่ำ จนถึงที่สุด เพื่อตัวเราและครอบครัวของเรา จะต้องไม่เสียใจ อย่างใหญ่หลวง เหมือนบุตรคนเล็กวันนี้ คุณผู้ฟังครับ จากอุปมาเรื่องนี้ บิดา เพียงแต่เฝ้าดูและรอคอย เพราะ บุตรคนเล็กเป็นมนุษย์ที่มีเจตจำนงของตนเอง แต่บิดาแต่พ่อ พร้อม จะต้อนรับ เมื่อลูกน้อย กลับมา เมื่อบุตรคนเล็กกลับมา ใน ลักษณะเดียวกัน พระเจ้าก็ทรงรักเราเสมอ พระองค์ทรงอดทนและคอยต้อนรับเรา พระองค์ทรงแสวงหาเราและให้โอกาส เราตอบสนอง แต่พระองค์ไม่ทรงบีบบังคับเรา ให้กลับมาหาพระองค์ เหมือน พ่อในเรื่องนี้ พระเจ้าทรงเฝ้าคอยอย่างอดทนให้เราได้คิดและกลับใจ ลูกคนเล็กในวันนี้ คิดได้ คนรับใช้ของพ่อฉัน มีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ ส่วนฉันอยู่ที่นี่หิวจะตายอยู่แล้ว ฉันจะกลับไปหาพ่อ พูดกับพ่อว่า พ่อครับลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อลูก ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก โปรดนับว่าลูกเป็นคนรับใช้คนหนึ่งของพ่อเถิด เขาก็กลับไปหาบิดา คุณผู้ฟังครับ การคืนดีการสารภาพผิดต่อพ่อ การรู้สำนึก ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในยุคปัจจุบัน หากแต่เกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่ ในอดีต ไม่ใช่เรื่องแปลกหากวันนี้ เราซึ่งเป็นลูก จะกลับใจ ไปคืนดี กับพระ ไปสารภาพผิดกับพ่อ ยังไม่สายจนเกินไป เหมือนลูกคนเล็กจากบทพระวรสารในวันนี้ เหมือนคำอุปมาของพระเยซูเจ้าที่ตรัสแก่เราในวันนี้ แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อบิดาเห็นเขารู้สึกสงสารวิ่งไปสวมกอดจูบ นำเสื้อผ้าสวยที่สุด มาสวมให้ลูก นำแหวนมาสวมนิ้วนำรองเท้ามาใส่ นำลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วไปฆ่าเลี้ยงฉลองกัน เพราะ พ่อ เหมือนได้ลูกคนใหม่ กลับมาแล้ว ส่วนบุตรคนโต ซึ่งอยู่กับพ่อมาโดยตลอด วันนี้พระองค์ฉายภาพ กำลังทำงานอย่างหนักในทุ่งนา เมื่อลูกชายคนโตกลับมาได้ยินเสียงดนตรีและการร้องรำ ก็เกิดความสงสัย เรียกผู้รับใช้มาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่รู้ว่า งานฉลองเกิดขึ้นเพราะต้อนรับน้องชาย ผู้แบ่งทรัพย์สมบัติแล้ว จากไป กลับมาบ้านเท่านั้น เขารู้สึกโกรธ ไม่ยอมเข้าไปในบ้าน ลูกรับใช้พ่อมานานหลายปีแล้วไม่เคยฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อเลย พ่อก็ไม่เคยให้ลูกแพะแม้แต่ตัวเดียวแก่ลูกเพื่อเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆแต่พอลูกคนนี้ของพ่อกลับมา ลูกคนนี้ของพ่อเขาคบหญิงเสเพลผลาญทรัพย์สมบัติของพ่อจนหมดแล้ว เมื่อเขากลับมาพ่อยังฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้ว ให้เขาด้วย พ่อทำอย่างนี้ได้อย่างไร นี่คือ ความรู้สึกของลูกคนโต เป็นเรื่องยากคุณผู้ฟังครับ เป็นเรื่องยากที่พี่ชายจะยอมรับน้องชายเมื่อเขากลับมา ทุกวันนี้การยอมรับน้องชายก็ยังเป็นเรื่องยาก คนที่กลับใจหลังจากใช้ชีวิตอยู่ในความบาปจนขึ้นชื่อลือชา มักจะถูกระแวงว่า บางครั้ง มักจะถูก ตราหน้าและถูกระแวง บางครั้งคริสตชนผู้เชื่อของเรา ก็ไม่เต็มใจที่จะรับเขาเข้าเป็นสมาชิกด้วย แต่ที่จริงแล้ว บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเรา เราควรที่จะชื่นชมยินดี เหมือนทูตสวรรค์ เมื่อคนที่ไม่เชื่อกลับใจ และหันมาหาพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้า เพราะฉะนั้น จึงเชิญชวนเรา จงเป็นเหมือนกับบิดาผู้ใจดี จงเป็นเหมือนกับบิดาผู้ยอมรับความผิดบาปของลูก ผู้ยอมรับคนบาปผู้กลับใจ อย่างเต็มใจ อย่างเปิดใจ อีกทั้งยังช่วยเหลือ และให้กำลังใจแก่เขาด้วย ตามที่เขาจำเป็นต้องได้รับ เพื่อเขาจะได้เติบโตขึ้น ในพระคริสตเจ้า เพื่อที่เขาจะได้เติบโตขึ้น ในพระคริสตเจ้า เพื่อชีวิตของเขาจะได้เติบโต ขึ้น ในพระคริสตเจ้านั่นเอง อุปมาเรื่องนี้ การตอบสนองของพ่อ ตรงข้ามกับปฏิกิริยาของพี่ชาย พ่อให้อภัย เพราะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ส่วนพี่ชายคนโตยอมให้อภัย เพราะขมขื่นเกี่ยวกับความไม่ยุติธรรมทั้งหมด ความขุ่นเคืองใจของเขา แสดงให้เห็นว่า เขาเองก็หลงหายไปจากความรักของพ่อเหมือนกับน้องชายของเขาที่เคยเป็นมาแล้วเช่นเดียว หากเป็นเรา ก็จงอย่าให้สิ่งใดมาทำให้เราไม่สามารถยกโทษให้กับผู้อื่นได้ หากเป็นเรา ถ้าเราปฏิเสธที่จะให้อภัยคนอื่น เราก็จะพลาดโอกาสอันดียิ่ง พลาดโอกาสอันดียิ่งที่จะได้รับประสบการณ์ความชื่นชมยินดี และร่วมยินดีกับคนอื่นๆ เพราะฉะนั้น จากเรื่องนี้ จึงเชิญชวนเรา จงทำให้ความชื่นชมยินดีของเราเพิ่มพูนขึ้น ด้วยการยกโทษให้กับคนที่ทำร้ายเรา ท้ายที่สุดคุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารและคำอุปมา ของพระเยซูเจ้าวันนี้ ทำให้เราได้ทราบว่าพี่ชายคนโต เปรียบเหมือน ชาวฟาริสีและธรรมจารย์ ผู้โกรธเกรี้ยวและเคืองแค้นที่คนบาปได้รับการต้อนรับเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ เขาคงคิดว่า เขาได้ถวาย บูชาและทำอะไรหลายต่อหลายอย่างมากมายเพื่อพระเจ้า เป็นการง่ายเหลือเกิน ง่ายเหลือเกินที่จะรู้สึกขุ่นเคืองพระเจ้าที่ทรงอภัยบาปแก่คนอื่นๆที่เราถือว่า เขาเป็นคนบาปยิ่งกว่าตัวเรามาก แต่เมื่อใดก็ตาม เมื่อใดก็ตามที่การถือตัวว่าชอบธรรม มากีดขวางไม่ให้เราชื่นชมยินดีเมื่อคนอื่นๆ คืนดีมาหาพระเจ้า เราก็ไม่ต่างจากพวกฟาริสีและธรรมาจารย์ในวันนั้นเลย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้วขอความสุข จงเป็นของคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ